สวัสดีทุกคนผม Kero Nattawat นะครับ บนโลกของเรามีประเทศมากกว่า 200 ประเทศทั่วโลก ซึ่งแต่ละประเทศก็มีธงชาติในแต่ละประเทศ โดยธงชาติในแต่ละประเทศจะไม่ซ้ำกัน และในธงชาติก็มีความหมายที่สื่อไปถึงเรื่องราวต่างๆในประเทศ และวันนี้ Kero Nattawat ก็ได้นำธงชาติในภูมิภาคอาเซียนมาตีความหมายกัน เหตุผลที่แอดเลือกธงชาติจากภูมิภาคอาเซียน ก็เพราะว่าหาข้อมูลง่ายกว่า และประเทศบนโลกมันเยอะมากๆเลยทีเดียว เราเลยขอหยิบธงชาติจากอาเซียนมาตีความหมายกันในคลิปนี้กันเลยนะครับ และคลิปนี้ก็คือความหมายของธงชาติในประเทศแถบอาเซียน จะเป็นยังไงไปรับชมพร้อมกันนะครับ เรามาเริ่มจากชาติแรกกันเลยนะครับ นั่นก็คือธงชาติไทย ชาติไทยอย่างที่รู้กันดี มีทั้งหมด 5 แถบ 3 สี ซึ่ง 3 สีนั้นมีความหมายดังนี้ สีแดงหมายถึงชาติ สีขาวหมายถึงศาสนา และสีน้ำเงิน พระมหากษัตริย์ อันนี้ใครๆก็รู้กันดี เรามาต่อกันที่ธงชาติประเทศลาวกันเลยนะครับ ธงชาติประเทศลาวมีลักษณะก็คือ 3 แถบ 2 สี และมีรูปพระจันทร์อยู่ตรงกลาง ซึ่งมีสีแดง สีน้ำเงิน และสีขาว มีความหมายดังนี้ สีแดงหมายถึงอิสรภาพ สีน้ำเงินหมายถึงความมั่นคงอุดมสมบูรณ์ของชาติ ส่วนพระจันทร์สีขาว เป็นสัญลักษณ์ของดวงจันทร์ลอยเด่นเหนือแม่น้ำโขง ซึ่งหมายถึงเอกภาพของชาติภายใต้การปกครองของรัฐบาลพรรคประชาชนปฏิวัตินั่นเอง เรามาต่อกันที่ธงชาติประเทศเมียนมากันเลยนะครับ ธงชาติเมียนมามีลักษณะก็คือ 3 แถบ 3 สี และมีรูปดาวอยู่ตรงกลาง ซึ่งธงชาติประเทศนี้มีทั้งหมด 4 สี ได้แก่สีเขียว สีเหลือง สีแดง และสีขาวที่เป็นรูปดาว มีความหมายดังนี้ สีเขียว หมายถึงสันติภาพ ความสงบสุข สีเหลือง หมายถึงความสามัคคี สีแดง หมายถึงความกล้าหาญ และสีขาว หมายถึงสหภาพอันมั่นคงของเอกภาพ เรามาต่อกันที่ธงชาติประเทศกัมพูชากันเลยนะครับ ธงชาติประเทศกัมพูชา มีลักษณะก็คือ 3 แถบ 2 สี แล้วมีรูปนครวัดอยู่ตรงกลาง ซึ่งประเทศนี้ธงชาติคล้ายๆประเทศลาว ประกอบไปด้วยสีแดง สีน้ำเงิน และสีขาวที่เป็นปราสาทนครวัด มีความหมายดังนี้ สีแดงหมายถึงชาติ สีน้ำเงินหมายถึงพระมหากษัตริย์ และปราสาทนครวัดสีขาว หมายถึงสันติภาพและศาสนา เราไปต่อกับธงชาติบรูไนกันเลยนะครับ ธงชาติบรูไนมีลักษณะก็คือเป็นธงสี่เหลี่ยมผืนผ้าพื้นสีเหลือง ภายในมีแถบสีขาวและสีดำวางพาดตามแนวทะแยงมุม แล้วตรงกลางก็มีภาพตราแผ่นดินของบรูไน มีความหมายดังนี้ พื้นธงสีเหลือง หมายถึงกษัตริย์ สีขาวและสีดำหมายถึงมุขมนตรีของประเทศบรูไน เรามาต่อกับธงชาติฟิลิปปินส์กันเลยนะครับ ธงชาติฟิลิปปินส์มีลักษณะก็คือธงสี่เหลี่ยมผืนผ้า ตอนต้นธงเป็นรูปสามเหลี่ยมสีขาว ภายในมีรูปดวงอาทิตย์รัศมี 8 แฉก ล้อมด้วยดาว 5 แฉก 3 ดวง ตามมุมของสามเหลี่ยม รูปเหล่านั้นเป็นสีทอง ส่วนที่เหลือของธงนั้น เป็นแถบแบ่งครึ่งตามด้านยาวของธง ครึ่งบนเป็นพื้นสีน้ำเงิน ครึ่งล่างเป็นพื้นสีแดง ซึ่งมีความหมายดังนี้ พื้นสีน้ำเงิน หมายถึงสันติภาพ พื้นสีแดง หมายถึงความรักชาติ รูปดวงอาทิตย์ 8 แฉก หมายถึง 8 จังหวัดแรกของประเทศ และดาว 3 ดวง หมายถึงการแบ่งพื้นที่เป็น 3 ส่วนใหญ่ๆ ได้แก่เกาะลูซอน เกาะมินดาเนา และหมู่เกาะวิสายัน ไปต่อกับธงชาติมาเลเซียกันเลยนะครับ ธงชาติมาเลเซียมีลักษณะก็คือ แถบแดงสลับขาว 14 แถบ และรัศมีดาราแห่งสหพันธ์ 14 แฉก มีความหมายดังนี้ แถบริ้วสีแดงและสีขาว ทั้งหมด 14 ริ้ว หมายถึงสถานะอันเสมอภาคของรัฐสมาชิกทั้ง 13 รัฐ ดาว 14 แฉก หมายถึง ความเป็นเอกภาพ พระจันทร์เสี้ยว หมายถึงศาสนาอิสลาม สีเหลืองในพระจันทร์เสี้ยว และดาราสหพันธ์ คือสีแห่งยังดีเปอร์ตวน กงผู้เป็นประมุขแห่งสหพันธรัฐ และสีน้ำเงิน หมายถึงความสามัคคี เรามาต่อกับธงชาติสิงคโปร์กันเลยนะครับ ชาติสิงคโปร์มีลักษณะก็คือ กว้าง 2 ส่วน ยาว 3 ส่วน ประกอบด้วยแถบ 2 สี แบ่งครึ่งกลางธง แถบสีแดงอยู่ด้านบน แถบสีขาวอยู่ด้านล่าง ที่มุมธงด้านบน มีรูปพระจันทร์เสี้ยว ถัดจากรูปดังกล่าว มีรูปดาว 5 แฉก 5 ดวง มีความหมายดังนี้ สีแดง หมายถึงความเสมอภาคของมนุษย์ สีขาว หมายถึงความบริสุทธิ์ รูปพระจันทร์เสี้ยวหมายถึงความเป็นชาติใหม่ และดาว 5 ดวง หมายถึงอุดมคติ 5 ประการ เราไปลุยกันต่อที่อินโดนีเซียกันเลยนะครับ ธงชาติอินโดนีเซียมีลักษณะก็คือ คล้ายๆกับประเทศสิงคโปร์เลยทีเดียว แต่เพียงแค่ไม่มีรูปพระจันทร์เสี้ยวกับดาว 5 ดวง เป็นธง2แถบ คล้ายๆสิงคโปร์ แถบสีแดงอยู่ด้านบน แถบสีขาวอยู่ด้านล่าง มีความหมายก็คือ สีแดง หมายถึงความกล้าหาญ และสีขาวหมายถึงความบริสุทธิ์ และธงชาติสุดท้ายของอาเซียนก็คือธงชาติประเทศเวียดนาม ธงชาติประเทศเวียดนาม มีลักษณะก็คือ พื้นสีแดง มีดาวตรงกลางสีทอง มีความหมายดังนี้ สีแดงหมายถึงการปฏิวัติ และดาวสีทองหมายถึงการชี้นำของพรรคคอมมิวนิสต์ของเวียดนาม อ่ะ ไหนๆและเราก็ทำธงชาติในแถบภูมิภาคอาเซียนแล้ว ในภูมิภาคอาเซียนก็มีธงชาติอาเซียนเหมือนกันนะครับ โดยธงชาติอาเซียนมีลักษณะก็คือ พื้นสีน้ำเงิน ตรงกลางมีรูปรวงข้าว 10 มัด ซึ่งรวงข้าว 10 มัดนั้นก็หมายถึง 10 ประเทศในภูมิภาคอาเซียนนั่นเอง และในแต่ละสีมีความหมายดังนี้ สีน้ำเงินหมายถึงสันติภาพและความมั่นคง สีแดงหมายถึงความกล้าหาญและความก้าวหน้า สีขาวหมายถึงความบริสุทธิ์ และสีเหลืองหมายถึงความเจริญรุ่งเรืองนั่นเอง เป็นยังไงกันบ้างกับความหมายของธงชาติในแถบภูมิภาคอาเซียน หากผิดพลาดประการใด ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ ถ้าชอบใจอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดการชมคลิปใหม่ของผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ ผมต้องขอลาตัวไปก่อนแล้วนะครับ ไว้เจอกันในคลิปหน้า สวัสดีครับ บ๊ายบาย ไว้เจอกัน